สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีน คนลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไร ในเดือนนี้เนี่ยนะคะจะมีดาวย้ายถึงสามดวงที่สำคัญนะคะ เราจะไม่ได้นับดาวอาทิตย์ดาวพุธนะคะ เราจะเอาดาวตรีเทพเนี่ยนะคะที่ว่าส่งผลส่งอิทธิพลแน่นอน เพราะว่าเป็นดาวใหญ่เป็นดาวที่ส่งผลในด้านการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนได้นะคะ ก็จะมีดาวเสาร์ดาวพฤหัสและดาวราหู คนลัคนาราศีมีนเนี่ยมีดาวราหูกุมลักมา อ่าก็จะเป็นเกิดจะปีครึ่งละอ่า ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปแล้วบ้างนะคะ แล้วในปีนี้เดือนนี้เลยเดือนพฤษภาจะมีการย้ายแล้ว อ่าเริ่มต้นมาที่หนึ่ง พฤษภาดาวพุธโคจรย้ายเข้าสู่ ราศีเมษค่ะ ในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเขาโคจรแบบรวดเร็วนะคะ ดาวพุธเขาจะย้ายราศีไวด้วย นะคะ ตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะคะ โคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ แล้ว เรือนกระดุมพระเนี่ยไปอยู่ไหนไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ การเงินการทองของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะคาดหวังได้ไม่เต็มที่เต็มร้อยนะคะ การหาเงินการช่องทางการหารายได้นี้ก็ได้เป็นระลอกระลอกเป็นระยะบางทีก็เหนื่อย นะคะ เหนื่อยมากกว่าจะได้ อ่าแล้วก็ เป็นในลักษณะที่มีรายจ่ายเยอะด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ แล้วพอวันที่หนึ่งผ่านไปวันที่ห้าดาวราหูย้ายเลยนะคะ ต้นเดือนวันที่ห้า อ่าออกไปเนี่ยลัคนาราศีมีนเนี่ยคนลัคนาราศีมีนจะปลอดโปร่งมากขึ้น เพราะดาวราหูย้ายออก จากตัวตนของเรา ไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ แต่เขาเจอดาวเสาร์ดาวคู่มิตรใหญ่ ช่วงนี้เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ เห็นปัญหาอะไรต่างๆ แล้วก็มีทิศทางในการแก้ไขแก้ปัญหา มีโอกาสได้ลาภผลโชคลาภอะไรแบบฟลุกๆ แบบไม่คาดฝันทางไกลอย่างเงี้ยมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ได้รับในสิ่งเหล่านั้นได้ด้วย ทีนี้ เราจะเห็นได้ว่า ดาวราหูย้ายวันที่ห้า เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีไปแล้ว ดาวพฤหัสย้ายตามมาวันที่สิบสามนะคะ สิบสาม พฤษภาดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ดาวพฤหัสเป็นดาวตัวตนของเรานะคะ พอไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นเรือนมั่นคงก็จริงเนี่ย แต่ว่าได้มาตรฐานเป็นประเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะ เหมือนกับพลังชีวิตมัน ไม่เต็มที่ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องเสียสละมากหน่อยในการทำงานอะไรต่างๆช่วยผู้คนช่วยคนอื่น ทำงานช่วยคนอื่นนะคะเยอะหน่อย ช่วยคนในครอบครัวด้วยนะคะรวมทั้ง สิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยให้คุณคิดไว้ว่าเป็นแบบทดสอบนะคะ และคุณก็จะผ่านพ้นมันได้เพราะเราก็จะมีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหา ต้องการชนะแบบทดสอบนั่นเอง แต่ช่วงที่ดาวศุกร์กุมรักคุณแบบโดดๆเนี่ยเด่นเลย คุณก็จะเป็นช่วงที่มีความรักได้มีเสน่ห์แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คนก็อาจจะไปมาหาสู่คนเยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้น มีคนเข้ามาหาคุณมากหน่อย คนต่างถิ่นก็จะดีหน่อยแต่ว่า ตัวเราเองเนี่ยนะคะต้องดูแล เรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเราให้ดีแล้วก็ดูแลเรื่องความคิดความอ่าน ให้อยู่ในทิศทางที่หนักแน่นมั่นคง เกี่ยวกับเรื่อง ความถูกต้อง ความสมเหตุสมผลนะคะอันนี้ต้อง มีความตั้งใจมีความแน่วแน่ในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็จะเกิดความยุติธรรมความถูกต้องตามมา ทีนี้ พอดาวพฤหัสย้ายในวันที่สิบสามไปแล้ว เขาย้ายวันที่สิบสาม ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะเขาก็โคจรแบบเสิร์ชเช่นกัน ดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษ ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเลย ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน อรินะคะอริ เข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะ คุณก็อาจจะ มีความสะดุดมีปัญหาอะไรบางอย่าง นะคะในเกี่ยวพันกับการติดต่อการสัมพันธ์กับผู้คน มันอาจจะเกิดความไม่ราบรื่นอะไรได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพอดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาตรงจุดนี้เนี่ยนะคะก็จะมีดาวพุธตามมาอีกสองวัน คือวันที่สิบเจ็ดเวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาที ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเห็นไหมคะ ช่วงเนี้ยนะคะอาทิตย์กับพุธเนี่ยมาอยู่ร่วมกันและเจอดาวมฤตยูด้วยนะคะ คุณก็อาจจะ เป็นช่วงที่มันมีความ จะต้องระมัดระวังนะคะเรื่องการสื่อสารการใช้คำพูดในการติดต่อกับผู้คนเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะอะไรอะไรที่มันสำคัญเกี่ยวพันกับผลประโยชน์เรา รายได้ของเรา งานของเราเนี่ย เราต้องละเอียดรอบคอบหน่อยนะคะแล้วก็ การติดต่อการสัมพันธ์กับคู่ครองกับแฟนเราเนี่ยเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะต้องระวังเหมือนกัน แล้วก็ ระวังทั้งตัวเราแล้วก็ฟังจากตัวเขาเนี่ยเราก็จะต้องฟังเขาด้วย ว่า เขาเรียกว่าวิเคราะห์คำพูดของเขาด้วยนะคะว่าโอเคไหม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ช่วงเนี่ยยังไงคุณก็มีดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดกุมลักษ์อยู่นะคะก็ยังมีความเด่น มีความเขาเรียกว่า เป็นศุกร์ที่ได้มาตรฐานดีก็ส่งผลให้ตัวเราเนี่ย มีความเข้มแข็งไปด้วยนะคะทำอะไรก็เหมือนมีคนเมตตา มีคนรัก มันก็จะทำอะไรและราบรื่นสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะคะ พอดาวพุธย้ายวันที่สิบเจ็ดแล้ววันที่สิบเก้าดาวเสาร์ย้าย ดาวเสาร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีมีนเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีนะคะดาวเสาร์ย้ายเจอดาวศุกร์ละช่วงนี้อาจจะมีความติดขัดละ มีความไม่ราบรื่นแล้ว แต่ถามว่า โชคลาภมันมีโอกาสได้ไหมลาภผลยังมีโอกาสได้ไหมมีอยู่นะคะแต่มันอาจจะมีความติดขัดในเบื้องต้นหรือมีความได้และไม่เท่ากับที่เราคาดหวังอย่างเงี้ย เพราะดาวเสาร์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะแต่ไปเจอดาวคู่ศัตรู และก็ยังเป็น ดาวเขาเรียกว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ แต่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วย มาเจอกับดาวเสาร์เนี่ยมันก็เลยมีความติดขัด มีความได้ไม่เต็มที่ ในสิ่งที่เรา คาดหวังสิ่งที่เรารอคอย เกี่ยวกับรายได้เกี่ยวกับลาภผลของเราการเงินของเราเนี่ยมันก็เลยอาจจะได้ไม่ได้เต็มที่อย่างที่เราคิดอย่างเงี้ยนะคะและพอดาวเสาร์ย้ายไปดาวเกียรติย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะช่วงนี้มองเห็นว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็ มีโอกาสที่ จะสร้างรายได้มีเงินมีทองหาเงิน จากสิ่งที่เราลงแรงทำงานนะคะ สิ่งใหม่ๆก็ได้งานใหม่ๆช่องทางหารายได้ใหม่ๆมีโอกาสได้แต่ถามว่าได้แล้วคุ้มค่าไหม ผลตอบแทนดีไหม บางทีเหนื่อยมากกว่ารายได้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นสิ่งที่บางทีเราอาจจะชอบบางทีเราอาจจะต้องทำอย่างเงี้ย มันก็ เป็นเหตุที่จะต้องทำไป โดยรวมแล้วการเงินการทองเนี่ยนะคะ ก็ มีการใช้จ่ายเงินเยอะต้องระวังเรื่องการลงทุน แล้วก็ บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดี แต่ลาภผลก็ยังมีโอกาสที่จะได้อยู่ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะมี ช่องทางอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็เป็นไปได้แต่ก็เป็นช่องทางที่ไม่ได้ว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันก็ เหมือนกับให้เราได้ทราบช่องทางใหม่ขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราทำเราก็จะเหนื่อยมากหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ มองเห็นว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะบางทีก็อาจจะมีความทุกข์มีความกดดันอะไรบางอย่าง มีความเครียดผสมนะคะก็ต้องรักษาอารมณ์ดีๆรักษาความสัมพันธ์ด้วยกันดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเรา นะคะแล้วก็ ปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองคนรักเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับแฟนเรา เราก็ต้องเข้าไป คือเปิดตัวเปิดใจอ่ะคือถ้าเราไม่เข้าหาเราก็ไม่ทราบปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพูดคุยกัน แต่อย่าใช้อารมณ์แล้วก็ใช้ความเขาเรียกว่าความเป็นผู้ใหญ่ สมเหตุสมผลแล้วก็อย่าคิดล่วงหน้าไปไกล อย่ามโนเกินไปหรืออย่าไประแวงมากเนี่ยนะคะมันก็จะไม่เกิดปัญหาได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้ก็ให้มีสติในการใช้ชีวิตมีสติในการทำอะไรทุกๆอย่างแล้วปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ